นะครับโอ้มื้อนี้มาเที่ยวทะเลเด้อพี่น้องครับมาเที่ยวทะเลอยู่เทลอาวีฟพี่น้อง นะครับผม มาโดนเที่ยว มาโดนเที่ยวจึงได้มาหาเล่นหาเที่ยวครับพี่น้อง นะครับ โอ้ ทะเลเทลอาวีฟอยู่เมืองหลวงของประเทศอิสราเอลครับผมนะครับพี่น้อง โอ้ครับผม บรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้องเลย นะครับ เพิ่นเลยพี่น้องมันรถ เป็นลูกหูลูกตาเลยครับเดี๋ยวทะเล นะครับโอ้ นะครับผม บรรยากาศทะเล โอ้บรรยากาศดีว่ะ นะครับ โอ้เดี๋ยวคุณพามาเที่ยวไหนเขานะ <laughs> นะครับผมโอ้ นะครับ เทลอาวีฟเลยครับ ผ่านยุ่งเทียบคือบ้านเขาเหรอครับผม นะครับอ่าโอ้โห คือยุ่งเทียบบ้านเขาเหรอพี่น้องนะครับ เป็นลูกหูลูกตาเลย นะครับ บ่าวอุดรคนเผือ มาหาเล่นชมบรรยากาศ วันหยุด วันหยุดตาม ตามคางทะเลเทลอาวีฟเมืองหลวงของประเทศอิสราเอล เดี๋ยวพี่น้องโอ้ โอ้คนคล้ายๆคนเที่ยวคือบ้านเขาแบบภูเก็ตภูเก็ตเลยพี่น้อง นะครับ โอ้คุณ มาเดินเที่ยว มาเดินเที่ยวจังนี้มาเล่นทะเลเที่ยวทะเล นะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศ หน่อยนักหน่อยหนาเด้อพี่น้องไอ้บ่าวอุดรเขาจะมันถือกันมาเที่ยวอะไรครับผมอยู่ตั้งงาน นะครับ อืม คือบ้านเขาเหรอคือทะเลบ้านเขาเหรอครับผม บ้านเขาอ่ะ คืออยู่แถวกรุงเทพบ้านเขาแหละครับพี่น้องนะครับ อ่าโอ้พี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศดีพี่น้องเลย นะครับ เพราะว่าปีหน้าบ่าวอุดรคนเผือกอะสิกลับเมืองไทยแล้วครับผมเพราะว่าก็จะครบสัญญาจ้างแล้วครับพี่น้อง ครับก็จะได้กลับไปบ้านเขาแล้วครับผมนะครับ โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นะครับบ่าวอุดรคนเผือกอะ หายางเล่นตามริมทะเลแหละครับผมชมบรรยากาศ อยู่เทลอาวีฟ ของประเทศอิสราเอลครับผม นะครับ โอ้คุณนะ โอ้น้ำขึ้นนะขึ้นนะ โอ้สุดยอดว่ะ ครับ โอ้สุดยอดนะเบิ่งครับผม เป็นแม่ครับ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ครับ โอ้บ่าวดอกกันเถอะ ย่างเล่นไปเรื่อยใช่ครับผม นี่วันหยุดวันวันเสาร์ วันเสาร์ไม่ได้เฮ็ดงานพี่น้อง ก็เลยมามาเล่นมาเที่ยวครับผมอีกหน่อย ชมบรรยากาศ ตามริมทะเลครับผมครับ อืม โอ้ถือว่าบรรยากาศดีเลยพี่น้องเนี่ย พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลย การทะเลอยู่บ้านเขาเหรอครับผมนะครับแถวพัทยาแถว ภูเก็ตภูเก็ตอะไรพี่น้องเนี่ย ก็ได้ครับผม กำลังก็ต้องเล่น น้ำตามชายหาดครับผมนะครับ โอ้ เนี่ยพี่น้อง โอ้สุดยอดว่ะ กระโดดเที่ยวเด้ครับแต่ที่เที่ยวเนี่ยหน่อยนักหน่อยหนาเด้พี่น้องจะมาที่หาเล่นหาเที่ยวใช่ครับผมเพราะว่าเฮ็ดแต่งานอย่างเดียวพี่น้อง นะครับ โอ้ เพิ่งพี่น้องเพิ่งโอ้บรรยากาศดีว่ะ นะครับ ดูหน่อยพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้สุดยอดเลย โอ้ เห็นไหม โอ้ดูหน่อย โอ้พี่น้องเพิ่ง นะครับ โอ้ ได้มาเที่ยวได้มาเที่ยวเมืองหลวงของประเทศอิสราเอลด้วยครับผม นะครับ โอ้สุดยอดแล้วพี่น้อง เราดอกคนเผือ เพราะว่าส่วนมากเฮ็ดแต่งาน ย้ายงานมา มาตั้งได้เที่ยวครับผม นะครับ ถ้าไม่ย้ายงานมาเนี่ยก็ไม่ได้เที่ยวหรอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมีหม่องเที่ยวครับผม นะครับพี่น้องโอ้ โอ้โห
แต่พอยำแรงก็เล่นแล้วได้เนี่ย
ฮะเอาว่าไหนมาเล่นเล่นเลยวะ
โอ้ยำแรงก็เล่นเลย
โอ้โห
โดดตามตามเลย
เออเล่นแล้วด้ามเลยเลย
แล้วมันก็เปลี่ยนด้วย
เปียกเลยห้ามทางขึ้นมาเนาะ ดูนะ เออ ครับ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  ดูนะ โอ้บรรยากาศ ตามริม ชายฝั่งทะเล เนี่ย โอ้ บ่าวอุดรคนเผือกอะ ชมบรรยากาศที่แล้วครับผมมันหยุด มาพักผ่อนสมองพี่น้อง เวลาเหตุงานก็คือเหตุงาน มันโดนเที่ยวเฮามาเที่ยวครับผม นะครับ พูดอ่ะโอ้ ครับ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  โอ้โหโอ้ เดี๋ยวครับพี่น้องโอ้บรรยากาศเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด นะครับ โอ้บ่าวอุดรหากหายางเรียนตามริมทะเลเลยครับผม โอ้ นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวที่อาวีฟเมืองหลวงของประเทศอิสราเอลครับผม นะครับ นะครับผมโอ้ ดูนะ โอ้สุดยอด บรรยากาศไหม อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด นะครับ โอ้ ไหนนักไหนไหนให้มาเที่ยวพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้บรรยากาศดีว่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ครับ อืม นะโอ้บรรยากาศเนี่ย สุดยอดเลยว่ะ โอ้